พื้นที่ดั้งเดิมตรงนี้มันเป็นยางประมาณห้ารายครับทั้งหมด
อืม
ซึ่ง หลังจากออกจากงานแล้วก็ คิดว่ายางห้ารายเราไม่พอกิน ซึ่งทำปรือว่าเราทำพื้นที่ห้ารายของเราเนี่ยแต่ว่าเราไม่ปลูกยางแล้ว ให้มีรายได้ที่เราอยู่ได้กับพื้นฐานนั้นเรามีแค่ห้ารายแต่เราอยากทำพื้นที่ห้าราย
อืม
ให้มันถากับรายได้ที่สามสิบรายอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนแรกไม่เจอมันจะทำได้เนี่ยมันมันมันได้ถึงขนาดนั้นนะแต่พอทำต่อเนื่องถึงถึงคิด ว่าทำหรือได้ทีเนี้ยห้ารายเนี่ยทำให้มี รายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปี
คือซื้อว่าที่ลองปลูกลองประมาณขี้ชนิดได้ตอนนี้ในแปลงของน้อง
ผมว่าสามชนิดสามสิบชนิดนะบวกนะ
อ๋อ
เคยเคยบวกบวกเลยเป็นสามสิบชนิดแต่ว่า ตอนนี้มันมีเพิ่มพวกผลไม้เลยมาเสริมเรื่อยๆนั่นกำลังปรับพื้นที่เพิ่มอีกหนึ่งราย
ก็หมายว่าสามสิบนะ
ครับว่าจะหมุนเวียนให้มากขึ้นให้มันหลากหลายมากขึ้นกับตอนนี้คือปริมาณที่ได้มัน
อืม
มันน้อยมันไม่พอต่อความต้องการของตลาดนะครับ
อืมซึ่งตอนนี้น้องท่องไหนมั่งตลาดตลาด
หลักการของผมคือมันจะไม่ส่งแม่ค้า
อืม
ทำเองขายเองขาย
จะไปขายเอง
กับผู้บริโภคโดยตรง
ครับไม่ผ่านปอกาคนกลาง
เราได้พูดคุยซึ่งเราจะรู้จักลูกค้าเยอะมาก
อืม
รู้เราไม่ได้รู้จัก พ่อค้าใหญ่คนเดียวเรารู้จักลูกค้าทางตลาด
ลูกค้ารายย่อยถูกทางทางตลาดนะ
ครับซึ่งเราได้ลูกค้าเยอะเข้ามาซื้อ คนหนึ่งโลสองโลวันเนี้ยแต่เราได้ลูกค้าทั้งสามสิบคนเนาะ
ใช่
ซึ่งไอ้นู่นเราไปขายต้องเรารู้จักคนเดียวนี่
จากคนเดียวใช่ไหมอันคือแนวคิดในการ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเราได้
การตลาดนะของเรา
ได้เขาเรียกว่าได้อะความต้องการของลูกค้า เขาอยากกินผักคนนี้เขาอยากกินผักนี่เราบางกัน
คือเราจะได้พบกับผู้บริโภคโดยตรง
จ่ายกับความต้องการของเขา
ความต้องการ ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะบอกเองว่าผักเราเป็นยังไง
งานของน้องอันเดือนรักแต่ได้น้องจากการปลูกผัก
ถ้าปีนี้ไปที่อาทิตย์หนึ่งประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นครับ
กับ
ได้เดือนหนึ่งขั้นต่ำคือเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นนะคืออย่างน้อยเรามีรายได้เดือนละเจ็ดหมื่น
ครับเคยสูงสุดถึงแสนห้า
อ๋อ
ต่อเดือน